เรามาตัดเทมเป้กัน ว่าเขาจะเป็นยังไง เหมือนเต้าหู้ เหมือนเต้าหู้ประเทศจีนนะ <laughs> เขาก็เหมือนเห็ดน่ะ ดูไปดูมาก็เหมือนเห็ดชนิดหนึ่ง เหมือนเห็ดชนิดหนึ่ง ที่เขาต้องการโตด้วยเชื้อรา เชื้อราดีที่กินได้ นี่ แกะมาแล้วเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ ก็จะมีความอุ่น ความอุ่น หอมเหมือนเห็ด ถ้าคนไม่รักสุขภาพเนี่ยเขาจะกินไม่ได้ แต่ถ้าคนไหนที่เขารักสุขภาพอ่ะเขาจะกินได้ ถึงจะไม่อร่อย ก็กินเพื่อสุขภาพตัวเอง หั่นเทมเป้ให้เพื่อนๆดู นี่คือแบบใส่ถาด ใส่ถาดเขาก็ มีเชื้อราขึ้น ทำมาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆ จะบี รสชาติเขาจะออก เปรี้ยวนิดๆ เพราะว่าเราใช้น้ำส้มสายชูคลุกอ่ะ เขาจะหอม หอมเนี้ย หอมเชื้อราอย่างเงี้ย กลิ่นคล้ายๆเห็ด เห็ดต่างๆเขาเกิดมาก็เป็นเชื้อรา เชื้อราดี ดีต่อสุขภาพ แต่เพื่อนๆรักสุขภาพลองทำดู มันก็ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ โอเคเลย ถ้าใครรักสุขภาพ แนะนำทำกิน เดี๋ยวจะ ตัดเป็นชิ้นๆ แล้วก็จะใส่กล่อง ใส่ตู้เย็นไว้ ปิดฝาใส่ตู้เย็น กินแทนขนม เราทำกินเมื่อเรานึกอยากกิน เราไม่จำเป็นจะต้องทำกินทุกวัน ถ้าเรานึกอยากเราก็ทำกิน เป็นครั้งเป็นคราว บางคนทำกินทุกวันก็ดีต่อสุขภาพตัวเอง แต่บางทีสำหรับเรานะ ทำกินทุกวันมันก็จะเบื่อ เอามาให้เพื่อนๆดู เทมเป้ที่เราทำ วันที่3 โอเคผ่าน